เปิดตัวแล้ว Xiaomi 12 Lite กล้อง ร้อยแปด ล้าน วิดีโอ สี่ เค Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม มีระบบ HDR และมีกันสั่น ชิปเซ็ตเร็วแรง ชาวคอนเทนต์วิดีโอและภาพนิ่งห้ามพลาด และราคายังไม่แรงอีกด้วย ก่อนเข้าเนื้อหาหลัก ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม หนึ่งเก้าแปดห้า Production เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับการถ่ายภาพ ไม่ว่าจะกล้องหรือสมาร์ทโฟนครับ หลังจากที่ปล่อยทีเซอร์มาเรียกกระแสก่อนหน้านี้ ล่าสุด Xiaomi ได้เปิดตัว Xiaomi 12 Lite อย่างเป็นทางการ ซึ่งมาพร้อมจุดเด่นที่จอ โอ แอล อี ดี ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และกล้องหลังความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล Xiaomi 12 Lite เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อเนื่องมาจาก Xiaomi สิบเอ็ด Lite ห้า จี เอ็น อี ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้าน และ Xiaomi 12 Lite นี้มีสเปคที่น่าสนใจดังนี้ หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้าห้า นิ้ว รองรับการแสดงเนื้อหาแบบ HDR สิบ Plus และ Dolby Vision การตอบสนองทัชสกรีน สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตใช้ Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี มาพร้อม ซี พี ยู Octa Core ผลิตด้วยเทคโนโลยี หก นาโนเมตร ซึ่งทาง Qualcomm เคลมว่าจะแรงกว่ารุ่นก่อนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนอกจากมีความแรงที่เพิ่มขึ้นแล้ว ความสามารถในการจัดการพลังงานก็ดียิ่งขึ้นด้วย และสามารถรองรับกราฟิกเกมได้ดี และใช้ จี พี ยู Adreno หกสี่สอง แอล ระบบปฏิบัติการ Android 12 ครอบด้วย M I U I สิบสาม กล้องหลังที่เป็นกล้องหลักใช้เซ็นเซอร์ Samsung เอช ทู ระยะ ยี่สิบหก มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดเก้า ความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ข้อดีของการมีพิกเซลที่เยอะก็คือ ภาพที่มีพิกเซลมากจะสามารถถ่ายภาพได้มีความละเอียดสูงได้ดี เมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นที่มีเซ็นเซอร์เท่ากัน และเลนส์รองประกอบด้วยเลนส์ ultrawide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์มาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Samsung จี ดี ทู และมีฟีเจอร์ Selfie Portrait และ Xiaomi Selfie Glow และมีแรมให้เลือกคือ แรม หก กิก และ แปด กิก ในด้านของความจุก็มีให้เลือกคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก รองรับการเชื่อมต่อแบบ ห้าจี แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไฟแบบเร็วได้ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสาม น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กรัม โดย Xiaomi 12 Lite มีด้วยกัน สาม สีคือ สีดำ ชมพู และเขียว โดยรุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ สี่ร้อย เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ส่วนรุ่นท็อปมีราคาอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม หนึ่งเก้าแปดห้า Production สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ เราจะมีข่าวสารดีๆ และความรู้มาให้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ